สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภเกต เลิกปาน ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงานกับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคม มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กองสวัสดิการแรงงาน เข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานของสหกรณ์ออมทรัพย์กิจตรงยามาฮ่าจำกัด วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองสวัสดิการแรงงานโดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี เข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานของสหกรณ์ออมทรัพย์กิจตรงยามาฮ่าจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นของบริษัทกิจตรงยามาฮ่าอุบลราชธานีจำกัด และได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน สามล้านสี่แสนบาทถ้วน จากการเข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานพบว่าสหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุนไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือเป็นทุนให้แก่สมาชิกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพื่อนำไปปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง และเสริมสภาพคล่องสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน คาดว่าจะมีสมาชิกได้รับประโยชน์จากเงินกู้ดังกล่าวจำนวน ยี่สิบเก้า ราย กองสวัสดิการแรงงานร่วมจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานในพิธีเนื่องวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์พร้อมด้วยครูพี่เลี้ยงและเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมกิจกรรม ประกอบด้วยการวางพานพุ่ม การกล่าวคำเทิดพระเกียรติ การบรรเลงเพลงนารีรัตนา และร่วมลงนามถวายพระพร ณ ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรปราการ กองสวัสดิการแรงงานประชุมเปิดตรวจรายงานการเงินของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ระหว่างกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน วันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเปิดตรวจรายงานการเงินของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ กับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผ่านระบบ Google Meet โดยสตง.แจ้งวัตถุประสงค์ของการประชุมเปิดตรวจรวมถึงการจัดทำรายงานการเงินสำหรับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเสนอรายงานของผู้สอบบัญชีที่ปรับปรุงใหม่และแจ้งการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการปฏิบัติงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสำหรับงวดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรปราการไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนเด็กปฐมวัยได้ตามปกติจึงได้ดำเนินการส่งมอบอาหารเสริมและอาหารว่างได้แก่นมและขนมพร้อมการสแกนแบบเรียนและใบงานผ่าน คิว อาร์ Code รวมทั้งยังได้จัดทำคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอนเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้มีการเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทั้งนี้ครูประจำชั้นจะมีระบบการติดตามผู้เรียนรายบุคคลผ่านช่องทางออนไลน์พร้อมจดบันทึกเพื่อสรุปภาพรวมและรวบรวมผลงานกิจกรรมของเด็กปฐมวัยขณะเรียนที่บ้านและกิจกรรมสุดท้ายศูนย์เด็กเล็กจังหวัดนครปฐมรับมอบฉากกั้นโต๊ะรับประทานอาหารพร้อมติดตั้งสำหรับเด็กปฐมวัยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างและป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่ออำเภอสามพราน และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ